โอ้โอ้โอ้ มีครับผมดิ้นอยู่นะครับ โอ้ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม น่าจะโดนใจอีกแล้วครับผม โลบ จริงๆด้วยครับ นี่ครับปลาช่อนครับโอ้โห ไว้เป็นโลเลยครับผม ครับ ครับสวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันอีกแล้วนะครับผม ครับได้เวลามากู้ ลอบดักปลากันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะพามากู้หมาย ป่าผักกระเฉดกันก่อนนะครับ ก็ครั้งก่อนที่ว่าพาเข้ามาดูก็ โดน ขโมยเอาปลาหมดเลยนะครับหมายนี้นะครับหมายป่าผักกระเฉดนะครับก็ดีที่ว่า ดูไม่หมดทุกหมายนะครับแต่ว่าก็เกือบหมดนะครับถ้าว่าดูหมดก็ คงไม่ได้นะครับรอบที่แล้วนะครับก็รอบที่แล้วก็ทิ้งไว้ก็ หลายวันเลยนะครับพอดีก็ ผมก็ไม่สบาย นะครับติดโควิดนะครับก็กักตัวอยู่บ้านก็เกือบอาทิตย์นะครับ ก็เพิ่งได้มาดูรอบครั้งก่อนนะครับก็หายหมดเลยนะครับ ก็รอบก็หายปลาก็โดนขโมยไปด้วยนะครับ ก็รอบนี้ก็มาลุ้นกันนะครับจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม ลุ้นกันเลยครับผมก็มาดูหมายป่าปากกระเฉดกันก่อนนะครับ ครั้งก่อนพาเข้ามาหมายนี้ก็ มันดูหมดเลยนะครับดูทุกหลังเลยครับผมหมายป่าปากกระเฉด แต่ดีที่ว่าโลบไม่หายนะครับหมายนี้ หลังแรกครับผม ได้ตัวหรือเปล่าครับ น้ำก็ใสมากเลยครับ ไม่เข้าครับหลังแรก ไม่เข้าครับไม่เข้าก็ ใส่ไว้ที่เดิมนะครับผม ครับใส่ไว้ที่เดิมนะ ไอ้คนขโมยก็ ยัง มีอยู่ตลอดนะครับผม จับ ไม่ได้คาหนังคาเขาสักทีนะครับผม จับให้ได้ จะคา กับโลบนะครับกำลังยกโลบจับได้ โดนแน่นะครับผม ลุ้นหลังนี้กันต่อครับ นะครับ หลังนี้ครั้งก่อนนะครับมันยกแล้วก็เอามาตั้งตรงนี้เลยนะครับลอบ แล้วก็ลอยแกะเอาปลานะครับ มีหรือเปล่าครับผม นิ่ง ไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ ลอบขาดหรือเปล่าครับ ต้องเช็คด้วยนะครับผม ไม่เข้าครับ ลอบไม่ขาดนะครับ ต่อกำลังข้างในนี้เลยนะครับ ครั้งก่อนข้างในนี้ก็โยนหมดเลยนะครับ เข้าหรือเปล่าครับ ไม่เข้าครับ แห้วครับ ลอบหลายๆมันก็ยังขโมยนะครับ ตรงนี้ขาดครับผม ใส่ปลาเข้าไปแล้วก็มันออก เดี๋ยวต้องหาอะไรเย็บนะครับนี่ครับ ขาด ข้างในยังมีอีกหลังนึง ไม่เข้าเหมือนกันครับ แห้วครับ ไม่โดนเลยครับ ข้างในยังมีครับ ครับหรือเปล่าครับทางนี้ โอ้มีครับผมโอ้ปลาช่อนครับ นี่ครับ หนึ่งตัวครับผม นี่ครับ ไซส์ก็เกือบครึ่งกิโลนะครับ ได้มาแล้วครับผมปลาช่อน ตัวแรก มาแล้วครับผม ครับ ยอดนะครับ มาต่อด้วยหมายนี้กันนะครับผม ที่ว่าครั้งก่อนพาเข้ามาก็ได้ปลาช่อนนะครับ สองตัวเลยนะครับไซส์สวยๆเลยครับหมายนี้ นะครับ นี่นะครับหมายนี้นะครับ หลังนี้นะครับรอบก่อนนะครับผม สองตัวเลยครับ เดี๋ยวจะยื้อท้ายรอบดูก่อนนะครับ มีหรือเปล่าครับผม โอ้โอ้โอ้ มีครับผมดิ้นอยู่นะครับ โอ้ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม น่าจะโดนใจอีกแล้วครับผม โลบ ลั่นเลยนะครับ ยกไปเลยครับผม ดิ้นน่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ จริงๆด้วยครับ นี่ครับปลาช่อนครับโอ้โห ไว้เป็นโลเลยครับผม ครับ ปลาหมอด้วยนะครับสองตัว ปลาหมอโอ้โหปลาช่อน ไว้เป็นโลเลยครับ ยอดเลยครับ เป็นโลเลยครับตัวนี้ โอ้โห ยอดนะครับผม ครับผมก็วันนี้ก็มาดูผลงานกันนะครับผมที่ว่าได้จากการกู้ลอบ ดักปลานะครับนี่ครับ ก็มาอีกแล้วนะครับรอบนี้นะครับปลาช่อน ของตัวแล้วก็ปลาหมอนะครับ ตัวนี้ไซโลเลยนะครับผมปลาช่อน นี่ก็พอได้กินนะครับผมกับข้าวนะครับ นี่ถ้าว่านี่นะครับถ้าว่าไม่โดน ลักขโมยนะครับก็จะได้ตัวแบบนี้นะครับจะหมานแบบนี้นะครับผม ครับหมานเลยครับ ก็ลอบก็ หายไป2หลังนะครับ ลอบก่อนนู้นนะครับผม ก็หายไปทั้งหมดก็2หลังแล้วนะครับลอบก็ยังหาไม่เจอเลยครับ ก็เดี๋ยวก็คอยหาเรื่อยๆนะครับก็ผมว่าต้องเจอนะครับไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับคงเจอกลับแน่นอนนะครับลอบ นะครับผลงานวันนี้นะครับปลาช่อนนะครับ ยอดเลยครับผมมันมาเลยครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆนะครับแจ้งเตือนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ มาอีกแล้วนะครับรอบนี้ครับ ช่อนนะ น่าจะประมาณเกือบ2 กิโลนะครับ ช่อน2ตัวนี้นะครับ ก็ไม่เคยพลาดนะครับแต่ว่า ไม่มีใคร มาขโมยเอาปลาซะก่อนนะครับ หรือว่าขโมยลอบซะก่อนนะครับ มันมาเลยครับผม